ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสุนทรธงชัยเป็นพครขับรถไวโบ F66 ของส.เขมราชครับผมเรื่องการทำงานของหน้างาน ตรงนี้ของวัดลมแยกวัดลมเป็นการเสียบชีพายกั้นดินถล่มครับเพื่อจะขุดงานอุโมงค์ทางลอดของแยกวัดอารมณ์ครับผม
รถที่เอามาลงหน้างานนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
รุ่น DX 340ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เปลี่ยนมาขับเจ้า Doosan DX340 LCA คันนี้ครับพี่
ผมว่าก็รู้สึกดีครับเพราะว่ามัน นิ่มดีครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็เยี่ยมอยู่ครับผมแล้วการทำงานของรถนี่ก็ระบบ control รถนิ่มนวลดีครับระบบช่วงล่างก็แน่นหนาดีครับผม
ใช้โหมด standard นี่ก็เพียงพอต่อการทำงานแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับผม
พี่ใช้งาน Doosan มานานหรือยังครับพี่
คันนี้ของบริษัทเราซื้อมาประมาณ2 ปีแล้วครับ
เคยมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างไหมครับพี่
จุกจิกกวนใจก็ไม่มีครับ
เติมน้ำมันอะไรครับพี่
เติมน้ำมัน B10 ครับผม
ถังหนึ่งเนี่ยอยู่ได้กี่วันนะครับพี่
ทำงาน8 ชั่วโมงมันจะอยู่ได้ประมาณอยู่3 วันนะครับ
หนึ่งวันเนี่ยทำงานกี่ชั่วโมงครับพี่
ประมาณไม่เกิน7 ชั่วโมงครับเพราะว่ามันจะมีงานเสียบแล้วก็ถอดถอดแล้วก็รอพักงานนะครับถ้ามีงานเร่ง8 ชั่วโมงเต็มครับ
ทำเต็ม7 วันเลยไหมพี่หรือว่ามีวันหยุดด้วยครับ
วันหยุดมันก็แล้วแต่งานนะครับเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็ทำงานเรื่อยๆครับบางวันก็ 2-3 ชั่วโมงเร่งสุดประมาณ7 ชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ
แล้วเวลาพี่ขับไปนานๆอย่างเงี้ยพี่ รู้สึกแบบการ control การควบคุมเนี่ยมันเมื่อยมันล้าบ้างไหมพี่
ดูซานผมว่า นิ่มอยู่ครับมันจะทำงานไปเรื่อยๆครับเพราะว่า มันจะไม่ทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงครับเพราะมันจะอ่อนไหวกับระบบการทำงานของเราไปเลยครับของระบบรุ่นของดูซานนี่ครับ
สำหรับ Doosan DX340 LCA เนี่ยครับพี่
ครับ
ถือว่าตอบโจทย์ไหมพี่สำหรับหน้างานตรงนี้ครับ
ผมว่าตอบโจทย์ครับเพราะว่ามัน แบบว่าไงแบบว่ามันรถมันก็กำลังดีระบบการขับเคลื่อนก็ดีสุดยอดแล้วครับผมเพราะว่าหนึ่งการทำงานของเราถ้าเอารถ มาไม่ตอบโจทย์เรางานเราก็ไม่เดินนะครับถ้ารุ่นนี้ก็สุดยอดจริงๆครับปัญหาเครื่องจุกจิกมันไม่รบกวนเพราะว่ามันรักษาง่ายบำรุงง่าย
ที่การดูแลรักษานี่ดูแลรักษาง่ายไหมครับพี่
ง่ายครับง่ายครับเพราะว่าการระบบ พวกระบบไฟฟ้าพวกระบบ ที่เราจะไปเช็คทำความสะอาดนี่ก็ง่ายครับผมตอบโจทย์ดีครับผม
ช่างบริการเนี่ยครับพี่
ช่างบริการก็ดีครับเพราะว่าเรา ถึงเราจะประสานไปพวกช่างก็มาไม่เกินชั่วโมงหรือว่าใกล้ไกลถ้าใกล้ก็30 นาทีก็มาถึงนะครับผมแล้วแต่ช่างจะอยู่ไกลอยู่ใกล้ครับก็ take care ดีครับแบบว่ามาดูแลรถดีครับผม
สุดท้ายนี้ผมอยากจะให้พี่ฝากอะไรถึงคนที่กำลังจะเลือกซื้อ Doosan อะไรหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
สำหรับคนกำลังแบบตัดสินใจซื้อรถอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ถ้าส่วนของผมครับเพราะว่าดูซานนี้เป็นระบบขับเคลื่อนดีครับประหยัดน้ำมันสุดยอดกำลังไม่ตกนะครับผมถ้าผมจะฝากคนที่จะซื้อหรือว่าเถ้าแก่ท่านใดสนใจผมว่าให้ใช้บริการดูซานนี้ครับมั่นใจดีครับผมแข็งแกร่งดีครับช่วงล่างก็นิ่มนวลครับผมไม่มีผิดหวังเลยครับผม
ตัวหัวไมโครเนี่ยเอามาเนี่ยเคยมีปัญหาไหมจุกจิกไหมครับพี่
ไม่ค่อยมีปัญหาครับผมเพราะว่าก็แรงดีครับแรงไม่ตก